ทุกคนคะวันนี้รักจังมาเที่ยวน้ำตกธารทิพย์นะคะเจอน้องๆนะคะ
ว่าแม่ค้าจะมาเฮ็ดแค่เดียว
ที่นี่พ่อค้าแม่ค้าน่ารักมากๆเลยค่ะนี่พี่คนนี้ขายอะไรนะคะ
ขายเหล้าขายเบียร์ครับผมขายไก่ย่างส้มตำครับ
อ่า อันนี้ขาย คนนี้ขายอะไรเอ่ยคนนี้ขายส้มตำทำอร่อยมากเลย
เคฟญี่ปุ่นครับผมญี่ปุ่นเคฟญี่ปุ่น
ขายเคญี่ปุ่น อันแน่
มีใครใจนะครับผม
นี่น่าโชคดีมากๆเจอน้องชายคนนี้นะคะที่ทำส้มตำแต่ว่าส้มตำที่เขาทำอร่อยมากเลยนะส้มตำอะไรนะปูปลาร้าใช่ไหม
ปูปลาร้า
แล้วน้องเขาช่วยถ่ายคลิปให้ด้วยเป็นอะไรที่น่ารักมากๆ เรียกว่ามิตรภาพของคนไทยด้วยกันนะคะ ไปเจอที่ไหนก็ไม่แล้งน้ำใจใช่ไหมคะ
อ่าได้ผมจะพูดได้นะ
อ่า ได้เลย
ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ต้องขอบคุณนะครับ ผมสำหรับอ่าพี่น้องเรามาครับ ผมมาเที่ยวน้ำตกธารทิพย์วันนี้นะครับ ผม มาชม
พี่จังมา
มาดูน้ำตกธารทิพย์ของเรานะครับ ครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากนะครับ ผมที่มาเที่ยวในงานวันนี้น้ำตกทิพย์ของเราเนาะ และเราก็ ครับผมมี มันจะมีอย่างนี้นะครับบรรยากาศก็ น่าจะโอเคไหมเจ๊เนาะโอเคครับ
ดีมากเพราะวันนี้นักท่องเที่ยวไม่เยอะก็เลยทำให้เที่ยวแบบสบายใจมากเลย
แล้วก็ ครับผม วันนี้ พอดีนักศึกษาเขากลับไปแล้วครับผมกลับไปแล้วนักเที่ยวไม่เยอะแต่เราครับผม ก็มีบรรยากาศดีๆให้พี่น้องเราได้ดูได้ชมนะจ๊ะเจ๊เขา พาเจ๊ไปเที่ยวแล้วเมื่อกี้นี่ครับผม
อร่อยอร่อยน่าเที่ยว
ครับผมสำหรับเรา แล้วก็ ต้องขอบคุณ ทุกท่านมากแล้วก็มีเชฟญี่ปุ่นนะครับผมก็มี พวก อาหารเนาะเจ๊เป็นเป็นไก่ย่างเนาะต้มตำตำลาว ตำไทย แล้วก็ตำ ปูปลาครับผม นะครับผม ขอบคุณมากครับผมสำหรับทางที่นะครับผม ครับผม
ได้รับความอบอุ่นจากน้องๆ พี่ๆ ทุกคนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ